สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นนึ่งฮอทดอกพี่น้อง กับน้ำจิ้มรสเด็ด ผักกับผักแกล้ม อยู่สวนยายนกกระหอมพี่น้องอู้ บักเขือเทศงามแฮง เอ้า เว้าหลายอย่างครับพี่น้อง ยัดจังได๋ครับ มาแซ่บๆบ่าวต้อมกันครับ มาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม ทั้งไกลทั้งไกล มาแซ่บๆบ่าวต้อมครับ ป๊าดที่โถพี่น้อง นึ่งฮอทดอก เอ้า นุ่มขนาดพี่น้อง วันนี้มากินอยู่สวนยายนกหอมพี่น้อง บรรยากาศดีแฮง จ้า ลูกก็กลัวพี่น้อง ลูกก็อยากกินนำ อ่ะ โอเค ป่ะ พี่น้อง สดๆจากต้นเลย อุ้ย แซ่บคักขนาดพี่น้อง เมนูนี้ นึ่งฮอทดอก จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ด แกล้มกับผักสดๆ รอบข้าง เข้ากันคักขนาดครับพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมามจั่งใดกราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ แชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ